อยู่ๆก็มาหวานใจ
ตะวันหน่อย
เอาอกเอาใจกับฉัน
ตะวันบ่พอบ่ฮู้เรื่องอะยาย
เออแล้วเขา
มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันดูว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ
แล้วเขาไปทาสีเหรอ
เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่
เดี๋ยวไอ้ไป
ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเข้าใจเธอไม่ผิดนะ
แต่ เอาไปได้ไหม บ้านเราอ่ะ
เมื่อทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่
นี่เป็นบอลกา
เป็น บัดแต่สร้างมองส่วนตัวอะไร
นี่นะ
แล้วได้เขาไปกัน
อันนี้กะตาที่เขาตักถนนใหม่
ทางรถไฟเหรอ
รถไฟอยู่ตรงไหน
ฮะ
รถไฟ
เดี๋ยว
รถไฟอยู่โน่นอีกเส้นหนึ่ง
เห็นมันยัง
อันเส้นที่ไปโรงพยาบาลเวียงชัย
โอ้
ไปเส้นนั้นหาเขา
เย็นหมอก
พากลาง
สวยมากนะอ้อย
พากลางทุ่งนาของเขาอ่ะ
สวยมากสวยมากมันหมอก
นั่นมันไปออกปุ่นออกไปกิวหกปุ่นทางรถไฟอ่ะมันต้องเทมันมาสายไหนตัดได้
หมอกภูเขาอ่ะ มากสวยมาก หมอกมันไม่ได้หรอก
ได้สนิทมันซื้อ
เนี่ย
สู้
ถ้าเราไปนอนที่ภูชีฟ้าเนี่ยช่วงระยะเนี่ยเราดูเนี่ย
หรือออก
ดวงอาทิตย์ออกอันนี้ดูสวยมากว่ะ
นอนจะคืนมา
โอ้มันนอนลูก เป็นหนาวอยู่ฮันยังเหมย
เขาแบบหนาวก็เตือน
โลกก็สอหามาเนาะมันรับใหญ่
ตื่นเต้นเป็นหนาวหนาวเตะ
เจ้าเจ้าก็จะได้เยอะไปถึงไป ออกบ้านสัก 5 โมงก็แถวเดียวกับแถวเราก็เจอ
ภูเขามันก่อน
อันตะวัน
ตื่นเต้นเตะ
ไกล
สวยมากเลยนะ
กำลังออกเดินทางจะไปภูชีฟ้า
เขามันสวยนะ มันก็มันเก่ง
มัน
ยัง
บดบดมืดมืดก็เลยมันเขาแบบปิดไฟง่ายๆเนาะ
อืม
ตัดเองครับ
มันเป็นหมอกอะ
ฮะ
มันมีออโต้ตัดของมันเอง
ก็นั่นน่ะมันมีโตตักก็ถ้าเด็ก
เขาตั้งสูงลงไปมันก็จะอีกอ่ะ
เกินไฟอ่ะ
เขาตั้งสูงสูงเป็นนานตัด
โอ้หนทางสื่อแซก ถนนบ้านเชียงแสน
ไอ้นี่หมอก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 แบบนี้เนาะ
อันนี้หมอกหน้าหนาว
อืม
ที่วันก่อนที่ ฝนตกอันนี้นี่เขามาว่าอย่างเนาะนะ คนมะฮะต่อเฟืองนะ
ห้างต่อเฟือง
นอนเฟืองกันเนาะ หลังคาเปียกเลยกันนะ
ก็เป็น แต่ก่อนก็ฝนห้าต่อเฟือง เขาหนาว
โหแต่วันนั้น
แต่เดียวนี้มี
โอ้
โอ้
โห
ห้าต่อเฟือง
ปุ๊บไปเห็นแล้ว
หมอกหมอก
หมอก
หมอกปิดตะวัน
หมอก ปิดตะวันแล้ว
ดูป้ายดูป้ายหน่อยดูป้ายหน่อยไปไหนไปไหนดูป้ายหน่อยที่ไหนกันเนี่ยป้ายอ่ะป้ายรถไปไหนป้าย
เชียงรายเชียงของ
สร้าง งาน เยอะที่ไหนเป็นเราเป็น ต่างคนที่ไหน สร้างบ้าน
โลกนี้หมายความว่ายังไงชะลอสิชะลอหน่อย
ไปเหนือไปใต้ เจ้า
เฉียวเฉียวอ่ะ
โอ้โห หมอกเนาะ
หมอก
นี่ตอนนี้โซนนี้หมอกเยอะมาก โอ้โห โอ้โห
หมอกจริงๆ
ดูต้นไม้ มองไม่เห็นทางเลยเนี่ยโอ้ย แต่สวยมากเลยเมื่อกี้เนี่ยตะวันนะภูเขาสวยมากเลย มากมากเลย มีคนจับกล้อง <laughs> นางหนา
ไว้ไม่เอาไม้มาด้วย
ไม้มันสงบจริงอีกเอาไม้
ใช่
เอาไม้อยู่ไหม
โอ้ของวันเข้าแล้วก็มีว่ะ
เออเล่าให้ฟังที่ไปงานอะไรที่เขาจับไม้ไม่ได้ที่เราไป
งานสวนตุงนั่นแหละ
<laughs> เออ
พอยายนี่จับไม่มีใครเห็นพออ้อยจับไปแป๊บเดียวเอง
มา
เจ้าหน้าที่เดินมาบอกว่าเออพี่ เขาไม่ให้จากอันนี้
ตลกนะ
เข้ามาโซเชียลนี่นะบอก
เออตลกอ่ะ อย่างของเขาอ่ะ
เป็นอย่างก็ถ่ายไปเขาก็แชร์ไปมันก็ต้องมีคนมาดูเยอะจริง
บ้าเลยนะ
บ้าดิ
บ้าไอ้เนี่ยน่ะสงสัยมันบ้า
แต่ดูก็ไม่เห็นมีใครในโซเชียลอย่างเรานะจริงๆไม่มีใครกำจับเข้าไป
อืม เขาก็จนมากเขาจะนี่แหละ TikTok เขาจะเล่น TikTok กันทั้งนั้นเนี่ยที่เขาโชว์กันน่ะนะ แล้วก็ยูทูบเขาก็ทำกันหมดเลยแหละ
อืม
สวยมากเลยนะ ทำนี่แดด
ยังมาเข้าใจแต่นี่ถนนเส้นนี้เส้นไหนนี่ โผล่ออกมาจากไหนแล้วก็โผล่ออกมาจากไหนนี่
เดินโปออกที่บ้านยังหอมเลย
เอาเราไม่ไปทวงหนี้กันบ้างเหรอ
นี่ไหน
ไม่หนีเงินอ่ะ
เราห้านี่มันเข้ามันเส้นตรงแบบตึงกันนี่ว่า
ขากลับก็ได้มาทวงหนี้
ตาจะ ไปนี่เข้าไป
มันมีเมฆบิน ขอนแก่น
แต่ตั้ง10,000ก็ยังได้ปะ
โอ้เขียนข้อความไปนั่นแล้วมันว่า มันบ้านก็ยังไม่ได้จ่ายแต่ว่าบ้านเข้าไปแน่นเอาเข้าบ้านเข้าธนาคารแล้ว
จะเอี้ยเขาขัวจะเอี้ยตัวมันใจง่ายมาปล่อยเฮ้ยคนนี้คนนั้น
ถ้ามันซื้อที่ดินเหมือนกันก็ซื้อที่ดินคุณเจ้าของคุณแล้วมันเอาไปขายอย่างเงี้ย ลงทุนซื้อรถก็ลงทุนไปเป็นแสน มันน้อยย่อยๆไปได้เอารถมา ขายก็ยังขาดทุน ตายไปแล้ว ไปดีกับพวกตายหมด เป็นกำนันกันนะ ตอนนั้นเมื่อเปิดร้าน
มาเปิดร้านนะคะนี่
เป็นกัน 2533 34เปิดร้าน
เข้ามาในก้นย้ายแล้วอันนั้นอะไรเขาเรียกว่าก้อนเมฆมันสูงดี
อืมสวยมากเลยนะท้องฟ้างามงามเห็นบอกในกล้องเห็นไหมสวยมากเลยท้องฟ้าเนี่ย ที่นี่แดดออกแล้วก็พอเขาทาแล้วที่เนี่ยท้ายไม่ได้เรื่องแล้ว หมอกทั้งนั้น เดี๋ยวจบนี่ก็โอเคแล้วมาท้ายแล้ว นะ เดี๋ยวส่งให้ ดวงอาทิตย์ขึ้นน่ะสวยสวย
แอบปิดแล้วอ่ะ
อืมมันหมอก
ดวงอาทิตย์มันหมอก
ว่า
หมอก
มันปิดแล้ว
หมอกปิด
ภาคเดือนภาค
หมอกเยอะนะเนี่ยเนาะ
อืม
2.5นะ
ถ้าสมมติว่า
มันชาย
ก็ลองไปแจ้เอพอกันไหนๆมาแล้วก็
โอ้สายไหนก็ สาย
อ๋อ
เออขากลับอ่ะ อาจจะได้สักหน่อยนึง ไม่แน่ดอก
ขากลับก็กลับตังเทิงเมื่อนี้ถ้าออกเชียงคำก็ต้องกลับตังเทิง
อืม
ไม่ได้กลับตรงนี้หรอก
บางทีก็เห็นหนาเนาะ
เวียนแก่นก็ไปหายายฟอง ก็ว่ากันอีก
ของคนตาลเนี่ย นี่
นี่ที่ไหนจำภาพหน่อยที่ที่ไหนคุณตาลเนอะที่ไหน
คนตาล
คุณตัน
คนตาล
ไฟแดงเด้อไฟแดงนั่นน่ะพ่อใหญ่
เดนะตา
โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่เนี่ย
ปอสุดปุ่น
ใจเป็น
ดู ตายเนี่ย
เอออันนี้มันออกเรียวก้าว
ไปเลยแล้วที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไปทางไหนอ่ะ
ก็ว่า
โลกตั้งหลังเขามีก็
บ่เดินนาเลยเดินนาไปก่อน รถเขามาทางหลัง
เนี่ย
วันนี้มันหนตาแวะเส้น
งงจะอีนี่
แยกเส้นใดหนึ่ง
หูเขาหูนี่เขาเคยมานี่
เอ๊ เป็นยังไงนะ
เส้นนั้นมันก็มันออกขั้นมันก็สุดแล้วนี่
จิ้มจิ้ม ถูกต้องถูกต้อง